ครับสบายดีเนาะสบายดีท่านผู้ชม วันนี้พบกับบ่าวเอกเช่นเคยเนาะ เอ่อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดทืบไลค์ ให้แหน่เด้อ มื้อนี้เฮาสิมากิน อ่าตำกุ้งเนาะเฮาซื้อมาไว้แล้ว ก็เป็นเงินประมาณ สองแสน กีบนี่แหละเนาะที่ว่า
สี่
มีทาง เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้ทาง อ่า ยู เอส เอ เนาะที่ว่า อาจจะบ่ได้ออกสื่อเนาะ เพิ่นถือว่าขอบอกขอบใจเด้อ ทาง หน้าใหญ่เพิ่นเด้อ ทางเพิ่นแหละ อาจจะแม่น รัฐอิหยังแหละบ่ฮู้แต่ว่าขอบอกขอบใจนำเพิ่นที่ว่าให้ ความไว้เนื้อเชื่อใจว่าอัดคลิปให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นน่ะอืมเป็นเงิน สองแสน กีบเนาะบ่หลายพี่น้อง ก็เป็นน้ำใจถึงมันจะบ่หลายสำหรับเฮามันหลายเนาะอืม ถือว่าโอเค เออได้อีกสายบ่ โอ้ยแม่ก็ตี มื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดน่ะเนาะ เออก็ได้มาแล้ว ว่ากุ้งเฮาเออเฮาซื้อมาประมาณ
ตำกุ้ง สองแสน
สองวันน่ะเนาะมันเวียกหลายเฮาก็เลยซนแหน่ก็เลยว่า
ข้าวยาวนี่นี่
อืมชิมให้เบิ่งเบิ่ง อืม แซ่บบ่ โอเค
โอโนมิ
ยังโคโนมิ <laughs> แต่ว่าจะได้ทำแบบนี้ ก็มีสาว อ่าเป็น เมียของข้าพเจ้าเองนำสวย พร้อมด้วยนางสาวการเด้เพิ่นว่า ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นนะ
เฮ้ย
เออให้เบิ่งแหน่ นี่ก็เป็นลวกไส้ตันเนาะเอาซื้อกุ้งแสนหากับ ไส้ตันแหน่ อ่า
ตั้งที่
มื้อนี้กินอยู่ท่าเรือสวงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มา ท่าเรือสวงมาขาย ลงขายเครื่อง เออ เอ็มเอ็มมังกรว่าจะได้
ตักได้บ่ได้นะเด็ก
เออเอาตักลงเลย หลายเติบอยู่ดอก ต่ำบ่ทันเบิดแน่เอาเรียกน้ำย่อย เออโอ้ผักหลายเด้อผสมกับปุ่นน้ำ หัวมัน กุ้งบ่ค่อยสดเนาะเราเลยลวกเอาลวกแล้วก็ตำ
เวลาบ่มี
เวลา
ว้า
สิกินหลายคนลองกันมาเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้ออย่าลืมกัน
ไปต่อเด้อ
ไฟกดไฟกดไฟ
เด้อไปห่างหายไปจาก ห่างหายไปจาก YouTube ด้นแล้วเนาะ โอ้ยเด้อคน ดิน โอ้ยแบบนั่นเบิ่งแบบ โอ้ยจะมาแตกโลด
โอ้ย
มีหยังเนี่ยโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
โอ้ ย
พอแล้วมันสิบ่ได้ขายเลย
โอ้ย
เห็นบ่พี่น้องโฟกัสอยู่บ่เออโฟกัสอยู่ว้าว
ว้าว
เดี๋ยวบ่าวเอกสิกินให้เบิ่งเด้อจักตอนหนึง
ตอนหนึ่ง
พี่น้องไผอยู่ทางเรือสวงมาเด้อไผเทิงๆเด้อ อ่าสิชิมเบิ่ง
มานี่ เนี่ยมาเร็วสิ น้ำ
อืม โอเค อืม โอเค
กินบ่
เออไปไปผมเลยไปโต๊ะเลย
เดี๋ยวจะพาไปพี่น้องเขาไปฉี่ให้เบิ่ง คล้ายๆเกลือ อุดหนุนสวยในเด้อมื้อนี้ มาขายเครื่องอยู่ตาทรงเฮือ
อืม
ขายปิ้งขายตำ แล้วก็ ปิ้งหูหมู
อืม
ว่ามื้อเสียดปิ้งเป็ดอีก
โอเค
ต้องติดตามต่อไป นี่แม่น บรรยากาศ ตาทรงเฮือ แต่ว่าคนมาทันหลาย มื้ออื่นพุ่นแหล้วคนสิหลาย
เขตนั้นนะคนหลาย
มาเด้อมาอุดหนุนเด้อ
อ้าวมีหน้ามีไหนให้เด้อ มีเบียร์พร้อมบริการ เต็มที่เลย อันกล้วยฝากถึงขอบใจเพิ่นแน่ผู้ที่ โอนมาให้นะ เอฟ ซี เพิ่น ว่าจะเห็นเจ้ากินได้มื้อนี้ ฮะ ขอบใจเด้อติขอบใจสุด
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ เอฟ ซี ที่ติดตามเรา
อ่านี่แม่น้องการเนาะ โอเคมีหลากหลายเบียร์นี่เกียนเฮาก็มีเด้อบริการ โอเคไปเจอกันในคลิปเลย สบายดีเด้อ เออมาหอด มาสู
เขาเอิ้นว่ายิ้มอ่อยๆ
ตอนนี้มาแล้วเนาะตอนกินมาเนี่ย โอ้เขาต่อยกันกินเด้อพี่น้องเด้อ มาเนี่ยเขาใส่กัน สาดมาซะ นั่งข้างแม่ก็ได้คุณนั่งข้างแม่
แม่ตั้งคุณสองคน
ไป เออมันจะเห็นจ้ะ เมฆมาที ไอ้เมฆอ้าวกูกินบ่ลูก มาเลยแม่ฮะจัดเลย สบายดีกล่องเลยแม่
สบายด
สบายดีีสบายดีสบายดี
นุ้ยสบายดีนะนุ้ย
มาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้อง
เห็นจังเนี่ย
สบายดี
อืม
สบายด
สบายจะว่ากินเลียจ้ะ
สบายดี
แม่มากินลูก
น่ะบุกเลย
กินเลยแล้ว
จะไม่จะเอาอีกสักสาม
อ่ากินตำกุ้งพี่น้องเอ้ย
ทำกุ้งสุก พอดิบมาหลายมือละ
อืม บ่แดงสตาเลย
เดี๋ยวบ่ลูก ตั้งแล้ว
เออต้องหา
ตั้งใส่จานนั่นลูก
เออ
พี่น้อยที่บอกเอาน้องมา
เออเนี่ย
จะประจานให้
เออทำไมลูก
อ่า
มันสิถือเอื่อยมัน
สาเจ้าอยู่แก๊สเบียร์เลยลูกเด้อสุนิป้าว่าอยู่แก๊สเบียร์
เหนียวมอนเนี่ยไปลูกเป็นแง่ก็ได้เด้อเพราะว่ามันเขาก็เออ
เออเจ้าอยู่แก๊สเบียร์นะ
เพราะบ่ได้ใส่เล่นว่ายมันเด้อใส่ตันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ใส่มือจับ
มือเลยมือต่อไผ่ใหม่ๆ อุ้ยเวลาได้อัดคลิปพี่น้องเอ้ย นะ อืม
นี่ไหม
ใส่ตันเด้อพี่น้องเด้อ
หัวเสียงเพลงแล้ว
อืม
นี่อร่อยอร่อย
เจอบ่แม่ทู
ใช่ไหม
ใส่มือเลย
บ่เร็ว
จะนั่งกับลูกจะได้เด้อ
ไปเลย
ได้ไม่ได้ที่พูดเนาะ เนาะ
แม่ คุยเลยแม่
บอกว่าเอาเครื่องมาคนก่อน คนใส่
อุ้ยได้
อืม
เป็นนวดลงจังหน่อยเกลือลงจังหน่อยอุ้ยขาดตรงนั้น
หรือว่าอะไร
อืม
ข้างนอกลง
ไม่ลาย
แม่นนวดลง อันนี้ยังอ่อนเนาะ
แห้งๆด้วย
มันสิ่งสงวนลิขสิทธิ์เขา
อยากเอาทงกระหน่อม นุ้ย นุ้ย นุ้ยจับทงกระหน่อมมันน่ะ
กุ้งเด้อเด้อ อืม
อร่อยไปหน่อยไปไปจับเอาทงกระหน่อเขาเดียวเริ่ม
เสียบเนาะ
นัวครับ
ไปแม่สิตักให้ดอกไปเอาก่อน
เราบ่เขาทำ บอก ใช่บ่เขาทำ
แซ่บแซ่บ
อืมนัวแล้ว ระวังเด้อประเดี๋ยวเด้อใส่ใส่ลาบเดี๋ยวนะ
ไม่ถูกเชีย
ก็บ่ได้เลยเนาะ
เอาได้ไหม
มันไปของฉัน
สับก็บ่
บ่เลยไปสิเบิ่ง
โทรศัพท์อีเมลในโทรศัพท์อีเมลถ่ายคลิป
อืม
เออ
อืม
อืมก็ยังไงเว้ย
มันเราพูดจะบอก
เนี่ยเดี๋ยว
นับไป เหนื่อยครับ
อืม
สวัสดีครับผม ผมโกยสารผ้าแดงอ้าวผมแม่น ผมกับผมอีทปงอ้าว
อุ้ย
อืม
มาโลแท้เออ
ได้พูด
กินกับหยัง ไปด้านบ่
เสร็จละ
ขึ้นแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ บุญสงฆ์เจอกันเด้อทางเรือสวงเด้อ
แล้วแกบกันหมดเลย
อุดหนุนกันเด้อ จะเพชรบ่ลูก เพชรบ่
ให้พ่อลุง ลายเลยเด้อมันเสียบทองแม่เด้อ
เจ็ดหน้าแดงหน้าดำ
อืม กินก็แซ่บเนาะ
อืม อืมเห็นป่ะแม่ อืม
กินคืออยาก อือ
นี่เบิ้งกินไหมเห็นป่ะกินเบิ้ง อืม อืม ขออนุญาตเด้อพี่น้องให้ผู้ใส่มือ
เอาหมัก
ขามักใส่ได้เลย
กินในมือมันแซ่บ
อืม บุญเด้อ แม่จะกินไปแล้วพอจะกินแล้วจะกินแทนพอ อืม แม่
โคตรจี๊ดแล้วเนาะ
เวลามันสิตัดออกพอสิตัดตั้งกินแล้วจะกินแทนพอเด้อ ว้ายจะรักกินของพอนะเดี๋ยวพอเสียสิกินปั๊บจะขาบก่อนกลับ แล้วพอก็ว่าอ๋อหามึง เด้อพี่น้องเด้อ ปุ่นเด้อจำคักๆเด้อจำแจวเด้อนี่ อายแซ่บละ ไร
เออ
อ๋อ หยาดดีกว่านะ เราส่งแถวนู้น เด้อขับปุ่นนะสิตัดให้เด้อขีดเด้อ เขาใส่มีดตัดเขาใส่มือตัด จิ้มเรื่องไหมลองเบิ่งมาฮะเบิดเรื่องจำเลย
อืม
นี่บ่
เบิดเลยไหม
เออจำมันนั่นสิ
โอ้ยมันลายลายดี
เอาแบบเออวัวเข้าขนาด เบิ่งเด้อแม่ไก่แม่ไก่ตี้สิกิน
เด้อเด้อเด้อแม่ไก่ตีสิกินเด้อ
อู้เบิ่งวิทยานี่อู้ โกรธแท้
จนระเบิด
อ้าว โอ้ นอนไปกินจักเถื่อ อืม อืมครับ อืม
แซ่บหลายเนาะ
อืม
เป็นน้ำคนต่ำเสียปะจ๊ะ
ตกลงเราบ่ได้มาขายเครื่องแล้วมากิน ผักบางผักบาง เออ
ร้านกูก็ไอมาเนี่ย
เอ้าเอาอยู่แล้วเว้ย
แม่
ตายแล้วไปกินเกลือนั่น เป็นแมว อยากกินน้ำเผ็ดแห้ง
คือความผู้ใดได้เยอะห้องขึ้นมา โทรศัพท์
โทรกลุ่ม
ปวดนั้นโทกุม
ขอบคุณครับ
โทรสั่งอาหาร
สั่ง
สบีเด้
อืมเบิดกุ้งกับข้าวจีแล้วข้าวปุ้นด้วย
เบิ้งเสียจะกินเนี่ย
สวัสดีครับผม อืมอืม อืม
สมอง ไอ้บ้านนี้บ้านนี้นี่
อ่า
มามาไม่ต้องกิน
อืม
มามากินข้าว
คิดเลย
เอิ้นเด้อลูกคอย
อืม
ไปกินน้ำน้ำเด้อ
เบิ่งแม่ที่มึง
กินแม่ซีมเบิ่งครับ
นี่แม่ใส่ตั้น
มาแม่กินแม่มา
เอาเบิ่ง เบิ่งดำสีขาวนี่
ว่าไปจอบเบิ่งหนุ้ยก่อนข่อยอยู่เฮือนเย็นหลาย
เบิ้งแม่เฒ่าจะมาตูดน้ำ
เออเยอะเอ้ย คนเนี่ยบ่มีอ้อๆอันนี้เนาะ
เบิ้งแม่เฒ่าจะมาตูดเนี่ย
อืม
ก็หรอจ้ะ
เด้อ ท่านผู้ชมเด้อ แม่เฒ่าเพิ่นมาตูดน้ำเนี่ย
อืม
มามา
เอา
มา
อืมเพิ่น
เอิ้นพี่
กินสาย
ตูดน้ำ
น้องกินน้ำแหน่
ตั้น
อืม
อืม
เบิ้งกันเบิ้งเบิ้ง
บัดกลางคืนนั่นพอได้ขายอยู่แม่นบ่
เออไปขายครับเลย
อืออืออือ
นี่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่เฒ่าจะตูดเนอะ
เออกินก่อน
เอาเบิ่งแซ่บๆเบิ่งแม่ โอ
แม่เฒ่าจะตูดแล้ว
้
อืมอืมพอค่ะ
พอแล้วหนึ่งแล้วมันแพ้ดู
อืม
พอแล้ว
อืม
ปากทุ่งมาเลย
พอจะเข้าเบิ่งแล้วนี่
แซ่บบ่ลูกบ่แซ่บบ่
กำลังกำลังได้ถ่ายคลิปในหอบ ในหอบลายเดือนลายลายมือ
ได้ถ้าการ
ทิศหนึ่ง
ถ้าการกล้วยบ่ตำเป็นบ่เผ็ดแต่แต่ลูกก็กินน้ำ
อืม อืม
อืม
แม่
แต่แม่ก็บ่ยังให้กิน เพิ่นน่ะมันก็มาดื้อ
เพิ่นบ่ได้สัญยอมจะได้ลูกเพิ่นกินโลดได้
เออแม่
บ่เผ็ด
อืม
จนน่าสิได้เข้าโรงหมอเจ็บท้อง
อืม อืม
มีอื้ออีกได้
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs>
แสบหลายแสบหลาย
อืมแซ่บแซ่บ
แม่เฒ่าจะมาตูดน้ำมื้อนี้
อืม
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 อืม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 โอเคอันนี้นะ
นี่แม่ข้าวปุ้นเอาใส่แล้วด้วยแม่ใส่ตื้มอีกแล้ว
อืมคุณยังหยัง
อืม
เบิดหน่วยแล้วมันเนาะ
อืม
อืมกินต่อไปเลย
กินยากินยาน้ำอายอีกเนี่ยเพิ่นเพชรแห้งเห็นบ่
เออ
พอแล้ว
อืม เจ็บท้องอะ
อ่าโฟกัส
อืมเออมาดิ
อืม อืม อ่าภาพบรรยากาศก็สิเบิดละ
อืม
ผมลาค่าจากพี่น้อง
จะเป็นเย็นนะหมูน่ะ
อืม
มันบ่ได้หอนปานใดดอก
บ่ให้มีเต้นไม่ดองตั้งแต่เมื่อเช้า
อืม
อ่าก่อนอื่นเบิดขอบใจเด้อพี่น้อง ติดตามหาชม
เพลไรไปก่อน
ขอบใจทาง เอฟ ซี เพิ่น ฝากมาให้เด้อขอบใจหลายๆมื้อหน้าเฮาสิเฮ็ดคลิปให้กินใหม่สบายดี